เค
ตอนนี้
อันนี้เล่น Sweet Lands กันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอดิสหน่อย ผมจะวางตรงนี้
มัน on ใน on-site
แล้วผมก็จ่ายการ์ดอะไรก็ได้หนึ่งใบ
แต่มันก็จะมี ราย area ที่เราไปคุย
ซึ่งตอนนี้การ์ดในมือผมนี่แน่นไปหมดเลย
สมมติว่า survey อะไปหน้าร้าน
เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มมารอบนี้
เราไม่รู้หรอกถูกปะเพราะเราไม่ได้
เราทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ทุกวัน7 วันเราก็ใช้ถูกปะ
เสร็จแล้ว เราก็จะสามารถจ่ายไม้กับหินใช่ไหมมันสร้างได้หมด3ตึกใช่ไหม
ความน่าจะเป็น
เดี๋ยวตึกแรกพี่ว่า
แถวนั้นอะ
พี่จะสร้างตึกกาแฟก่อน
รอ data
ตึกกาแฟเอาออกมา
area นั้น
จ่าย
เอามา co
2ไม้กับ3 ore
ออกแต่ว่า
2ไม้
ของ
กับ3 ore
เว็บสำหรับตัวเอง
ไอ resource นี่ก็แบบ
สำหรับ product
ยุบยับเล็กๆมากๆเลย
ใช่ไหมแล้วอีกอันหนึ่งที่
แล้วก็จะได้2ไม้กลับคืนมาเพราะว่ามันจะ
Etsy
activate tag ตรงกลางตรงนี้
แต่มันมีขายอย่างอื่นด้วยนะ
ได้2ไม้กลับมา
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิด
อืม
แล้วก็ได้
อาจจะเปิด
income ไม้ขึ้น1ที
และเปิดเว็บตัวเองด้วย
ครับ
ปึ๊บ
หรือว่า Shopify ก็คือเว็บตัวเองแล้วอะ
แล้วก็อันเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะไปวางโซนไหน
แล้วแต่ ไม่รู้ไหนก็ไม่
วางตรงไหนดีกว่า
มันต่างกันไม่อยู่คนละอย่างไง
วางแล้วจะพลิกด้านได้
พี่เคยได้ยินปะ
วางโซนนี้แล้วกัน